ค่ะ เรามาทำไข่ลูกเขยกันต่อนะคะ
一想到你我就
น้ำมันที่เราทอดปลาเมื่อเช้านะคะก็
痛恨别梦久，
นำมาทอดไข่ได้อีกนะคะ สีมันจะเป็นแบบ
少吃只会
ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะ เพราะ KROOPLE ใช้น้ำมันทอดปลาเมื่อเช้านะคะ
烟流。
นี่นะคะทำไข่ลูกเขย ค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนการทำดอกกุหลาบนะคะ จากมะเขือเทศก็ทำง่ายๆนะคะ แต่มีดต้องคมนะคะ แต่วันนี้มีด KROOPLE ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะทำตามนี้เลยนะคะ ดอกกุหลาบจากมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ปลูกเองนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ
雨香过的枝桠，
แล้วก็เอามาพันอย่างนี้นะคะ
凋零下的无暇，
พันรอบๆเลยนะคะ
是收获美帝的代价。
เห็นไหมคะ
余晖沾上远行人的发，
ได้ดอกกุหลาบแล้วหนึ่งดอกนะคะ
他洒下手中牵挂
เพื่อความสวยงามนะคะ
与桥下。
ตกแต่งเลยนะคะ
前世迟来者，长心客，
ทีนี้เราก็มา แบ่งไข่นะคะเป็นสี่ส่วนนะคะ KROOPLE ขออนุญาตใช้มือนะคะ
念中烟波滴落一滴墨。
เพราะมือ KROOPLE ล้างสะอาดแล้วนะคะ
若佛说
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
放下
แล้วก็เอามาจัดใส่จานนะคะ
执着，我怎能波澜不惊却附和？
โดยหั่นไข่ขาวนะคะ ลงข้างล่าง ไข่แดงข้างบนนะคะ
一想到你我就
จัดไปเรื่อยๆนะคะ
恨情莫寿，总有苦海愁。
เห็นไหมคะ ตัดไข่ให้พอดีคำนะคะ มีดต้องคมนะคะ
心思丢了落花影中游，
จัดเสร็จแล้วนะคะ
相思无药，悄悄山梦秋。
เราก็จะเอา หอมเจียวนะคะ โรยนะคะ
为我何求？
ถ้าใครชอบก็เยอะก็โรยเยอะๆก็ได้นะคะ
哒哒哒
แล้วก็
哒哒哒
ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ
哒哒哒
แต่บ้านแถวบ้าน KROOPLE เรียกหอมป้อมนะคะโรย
为我何求？
แล้วก็น้ำราดไข่ลูกเขยนะคะ
种一万朵莲花，在众生中发芽，
ที่ KROOPLE ทำมาแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียกเหมือนเดิมนะคะ
当红尘一万种解答。
พริกป่น นะคะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ
念住了尽世间的泥沙，
ใส่เกลือใส่
待割舍全是慈悲业
ชูรสรสดีผงปรุงรสเข้าไปนะคะ
的毒发。
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เสริมด้วยพริกทอดนะคะเผื่อต้องการความเผ็ดนะคะ
前世迟来者，将心客。
เรียบร้อยแล้วค่ะ
念。